สวัสดีครับ วันนี้ก็มา Excel Watch Review อีกรอบนะครับ วันนี้จะมาในรุ่นของ G-SHOCK MTG ครับ รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่น Camouflage MTG B1000 DCM นะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับ Packaging ก็จะเป็นลาย Camouflage นะครับ ลายทหารนี่นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเป็นลายเบฟก็ได้นะครับ ยี่ห้อ Bathing Babe เรา <coughs> มาดูตัวจริงกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวจริงเสียงจริง MTG สำหรับใครที่ชอบ G-SHOCK สายเหล็กแล้ว ตัวนี้นับว่าเป็นตัวท็อปอย่างหนึ่งเลยนะครับ
อือหือ
ได้เลย
รู้สึกเหมือนวันก่อนอาทิตย์ก่อนเหมือนมี
โอเค
DW 5006ที่มันเป็นตัว
อือหือ
เหล็กลาย camouflage เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นรุ่นที่ออกมาพร้อมกับตัวนี้นะครับ เป็น Limited Edition เดี๋ยวแอดจะแกะให้ดูชัดๆนะครับ ถึงงาน แล้วก็ทำไมตัวนี้ถึงพิเศษอะไรยังไงนะครับ <coughs> นี่ครับ เรามาดูหน้าตาก่อนเลยครับ MTG เป็น G-SHOCK สายเหล็กนะครับสำหรับบางคนอาจจะเคยได้ยินG Steel หรือ MTG MRG นะครับ แต่ตัวนี้ MTG เป็นท็อปของรุ่นเลย สายเหล็กนะครับ ถ้าไม่นับ MRG เนื่องจาก MRG มีราคาสูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าราคาทั่วไปประมาณหลักหมื่นนั้น แนะนำเป็น MTG เลย ซึ่งถามว่าคุณภาพนั้นไม่ค่อยต่างจาก MRG เท่าไหร่นะครับ แค่ในเรื่องของเนื้องานนิดหน่อย ซึ่งต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็เทียบเท่ากับ Seiko Prospex รุ่นสูงพวก MM 300 ได้เลยนะครับ เพราะว่าสังเกตจากเนื้องานคุณภาพและฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้ระบบก็จะเป็นเหมือน G-SHOCK ทั่วไปธรรมดานะครับ แต่ก็จะเพิ่มมี ในเรื่องของ Bluetooth แล้วก็ Triple G Resist ครับ ก็คือกันแรงกระแทกนะครับ กันแรงสั่นสะเทือน แล้วก็กันแรงเกี่ยวกับในเรื่องของ แรงโน้มถ่วงนะครับ แล้วก็ยังเป็นระบบ Touch Solar นะครับ มี Radio Control คือเวลาเราไปต่างประเทศนะครับ เปลี่ยนเวลาเองและสามารถ ต่อกับโทรศัพท์เพื่อตั้งเวลาแล้วก็ใช้ฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ส่วนในเรื่องของ Material นะครับ กระจกนูน Sapphire ครับ <coughs> มีเคลือบสาร กันสะท้อนนะครับสองด้านเลยทำให้เรามองหน้าจอได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวเม็ดมะยมนี้งานดีมากนะครับ นี่ครับเม็ดมะยม จะเป็น Triple Locks นะครับ นี่ครับ เม็ดมะยมดีมาก แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นวัสดุ titanium นะครับ แล้วก็ยังมีลายของ camo นะครับ คือเป็นลายพรางนะครับ นี่ครับ ดูเนื้องานนะครับ สวยมาก เหลี่ยมคม สายนะครับ เหลี่ยมคมสุดยอด นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยครับ เวลาเราใส่นะครับ ตัวนี้จะช่วย support ในเรื่องของข้อมือสำหรับคนข้อมือเล็กก็จะอยู่ประมาณ position นี้นะครับ มันจะไม่กางออกเหมือนสายเหล็กบางตัวที่ fix ตรงนี้กางออกแค่นี้นะครับ แต่ตัวนี้สามารถโค้งได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนข้อมือใหญ่ก็อ้าได้นะครับ ซึ่งไม่มีปัญหาเลยสำหรับคนข้อมือขนาดต่างๆนะครับ สายครับ เรามาดูงานสายงาน buckle นะครับ นี่ครับ งานดีมาก
ลอกออกนี้
ใช่ <coughs> อันนี้แอดเดี๋ยวแอดลองทาบให้ดูนะครับ
ข้อมือใหญ่อยู่แล้ว
ใช้ข้อมือใหญ่ เต็มข้อครับ
อือหือ
เต็ม steam ลองดูว่ามันมี space ว่างไหมครับ ไม่มีนะครับ เนื่องจากตรงนี้มันสามารถ
อืมช่วงหลังๆเขาชอบทำแบบนี้เนาะมันทำให้ใส่ง่ายขึ้นสบาย
flexible มากใช่คือสำหรับ คนข้อมือขนาดต่างๆ เพราะ G-SHOCK คนจะคิดว่าข้อมือต้องใหญ่ แต่จริงๆไม่ครับ ข้อมือธรรมดาก็ใส่ได้ อันนี้ผมเป็นคนข้อมือใหญ่นะครับ สังเกตว่าตัวนี้จะกลางมาก แต่สำหรับลูกค้าที่ข้อมือเล็กตรงนี้ยังเข้าไปได้อีกนะครับ คือเหมือนที่เราทำให้ดูตอนแรกนะครับ คือมันสามารถเข้ามาได้อย่างนี้เลย คือข้อมือเล็กนี้ก็ใส่ได้ ข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้นะครับ คือ perfect มาก อันนี้ลองแบบลองดู
อืมมันเต็มโอ้โหดูถึกบึกบึน
เท่ ใช่
แล้วก็น้ำหนักนี้
นะครับ น้ำหนักเบา
ดูอย่างนี้นี่ดูหนักว่า
แต่แอดจำไม่ได้ว่าหนักเท่าไหร่ แต่คือเบานะครับ นี่ครับ
อืม
ตัวนี้ราคาเปิดตัวนะครับ 48,000
อืม
เราขายเพียง 33,600 เท่านั้น ย้ำนะครับ 33,600 มีแค่เรือนเดียวเท่านั้น สินค้าเข้ามาแค่เรือนเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจยังไงรีบจองหน่อยนะครับ เนื่องจากสินค้ามีน้อย แล้วก็นี้เป็นส่วนลดพิเศษจากทางร้านเลยครับ ลูกค้าเก่า ลดอีกเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ทักกันมาได้ครับ วันนี้ Excel ก็ขอฝากรุ่นนี้รุ่นคาโมนะครับ สวัสดีครับ